ลังเลอยู่ว่าจะเขียน ตำราหรือหนังสือดีนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจำแนกความแตกต่างให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเป็นในอดีตนะ ถ้าเราจำได้สมัยตั้งแต่เราเด็กๆนะครับ รวมทั้งถึง การเรียนในระดับอุดมศึกษานะครับ โดยเฉพาะระดับอุดมศึกษาเองเนี่ย อย่างพวกตำราเองก็มีความสำคัญมากนะครับ เราพยายามแสวงหาตำราดีๆ นะครับนะ ถ้าได้ตำราดีๆเนี่ย เรียกว่าการเรียนของเราเนี่ย น่าจะสะดวกนะครับ น่าจะทำความเข้าใจกับรายละเอียดของเนื้อหาต่างๆได้ดีนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อครั้นเราเป็น อาจารย์นะครับนะ เราก็มีโอกาสที่จะได้เขียนตำราหรือหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นความฝันของเราก็เป็นจริงแล้วนะนะครับนะ การที่เราอยากจะมีตำราดีๆหรือหนังสือดีๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในวงการวิชาการกัน เอาละ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ วันนี้เราน่าจะเจอกัน ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับนะในการจำแนก ความแตกต่าง ระหว่าง ตำรากับหนังสือ นะครับ ทุกท่านพอจะ บอกความแตกต่างได้ไหมครับว่าตำรากับหนังสือนี่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมอ้างอิงเกณฑ์จากประกาศกพอนะครับ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และก็ศาสตราจารย์นะครับพศสองห้าหกสี่ นะครับนะขออนุญาตใช้เกณฑ์นี้อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ เอ่อเมื่อเรา จะเขียนตำราหรือหนังสือนะครับ ผมแนะนำให้เราดูเกณฑ์อย่างเป็นทางการประกอบไปด้วยดีกว่านะครับ อย่าเขียน เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ อย่าเพิ่งคิดไปเองว่ามันน่าจะมีตรงนั้นตรงนี้นะครับนะสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราควรจะมาดูหลักเกณฑ์กลางนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ เวลาผู้ประเมินเนี่ย นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิที่จะประเมินเนี่ยเขาก็จะประเมินตามหลักเกณฑ์นี้ นะครับ นะก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง เรียกว่าต้องรู้นะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของหนังสือหรือตำราของเราเนี่ยผู้อ่านคือใคร นะครับนะโดยเนี่ยผู้อ่านจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือนักศึกษาแล้วก็บุคคลทั่วไป กลุ่มที่สองคือผู้ทรงคุณวุฒินะครับ กลุ่มนักศึกษาแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะเขาก็อ่านไปตาม เนื้อหาที่เราเขียนไปนะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ทรงคุณวุฒินะครับ อันนี้เราต้องพิจารณา ตัว รายละเอียดต่างๆนะครับ ให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของกพอนะครับ เอาละวันนี้เราจะมาจำแนกความแตกต่างกันในสี่รูปแบบ นะครับนั่นก็คือนิยามนะว่าตำราหนังสือแตกต่างกันอย่างไรเรามาดูนิยามกันสักนิดหนึ่งมาดูรูปแบบนะครับวิธีการเผยแพร่แล้วก็ลักษณะคุณภาพโอเคนะครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับตัวแรกก่อนครับนิยามนะครับสำหรับนิยามเนี่ยนะครับนะเราไปดูทุกท่านสามารถไปดาวน์โหลดเกณฑ์นี้นะครับนะนะพิมพ์ใน Google ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเอาละตัวนิยามเนี่ยสังเกตนะครับว่าตำราเนี่ยก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตอ่านนะครับนะแล้วก็ชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญดีกว่านะครับนะจะได้หลักเกณฑ์ที่แท้จริงนะครับตำราเนี่ยนะครับในเกณฑ์กพอเขาบอกว่าเป็นงานวิชาการที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งวิชาหรือเป็นส่วนหนึ่งของวิชานะครับอันนี้มีเฉพาะในตำราเกณฑ์นี้นะครับก็คือว่าต้องใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งวิชาหรือเป็นส่วนหนึ่งของวิชาก็ได้นะครับซึ่งเกิดจากการนำข้อค้นพบจากทฤษฎีและงานวิจัยของผู้ขอสังเกตนะครับตำราเนี่ยจะเน้นตัวหลักการทฤษฎีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีงานวิจัยของผู้ขอด้วยก็จะดีมากนะครับแล้วก็ต้องนำสิ่งนั้นนะครับมาวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับรวบรวมและเรียบเรียงนะครับรวบรวมและเรียบเรียงเนี่ยค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะแต่วิเคราะห์กับสังเคราะห์สองคำนี้ครับนะอยากให้ผู้เขียนนะครับหนังสือตำราทุกท่านเนี่ยฝึกนะครับทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกเขียนสิ่งที่เรียกว่าวิเคราะห์และสังเคราะห์นะครับถามว่าทำไมถึงต้องวิเคราะห์และสังเคราะห์เดี๋ยวเราจะไปเจอตอนการประเมินผลหรือว่าเกณฑ์คุณภาพนะครับถ้าวิเคราะห์เนี่ยนะครับงานในระดับที่เป็น A นะครับส่วนสังเคราะห์นี่เป็นระดับ A บวกนะครับหรือระดับศาสตราจารย์จะเน้นสังเคราะห์ค่อนข้างเยอะนะครับวิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ยหนังสือและหนังสือเนี่ยก็จะมีคำนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับอ่ะโดยมีมโนทัศน์ที่ผู้เขียนกำหนดให้เป็นแกนกลางนะครับมโนทัศน์คืออะไรครับมโนทัศน์คือ concept นะ concept ของตำราเล่มนี้นะครับซึ่งสัมพันธ์กับมโนทัศน์ย่อยอาจจะเป็นบทบทนะครับหรือเนื้อหาย่อยๆอื่นๆอย่างเป็นระบบนะครับมีเอกภาพสัมพันธภาพและสารัตภาพนะครับอันนี้ต้องตีความกันนิดนึงนะเอกภาพคือความเชื่อมโยงนะครับคือตำราเล่มนี้ต้องมีความเชื่อมโยงมีสัมพันธภาพความเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็สารัตภาพก็คือสาระที่ดีนะครับสังเกตนะครับตัวมโนทัศน์หลักและมโนทัศน์ย่อยเนี่ยจะมีในหนังสือเช่นเดียวกันนะครับแต่เอกภาพสัมพันธภาพสารัตภาพเนี่ยจะไม่ได้กล่าวถึงในหนังสือนะครับเพราะเราได้เจอความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งแล้วเนาะนอกจากว่าใช้เรียนการสอนทั้งวิชาและเป็นส่วนหนึ่งทั้งวิชาหรือเป็นส่วนหนึ่งนะครับจะต้องมีเอกภาพ ตำราเนี่ยนะครับเนื้อหาจะมีเอกภาพ โอเคนะครับอย่างอื่นก็จะคล้ายๆกันนะครับ เนื้อหาสาระของตำราต้องมีความทันสมัยเช่นเดียวกันครับหนังสือก็ต้องบอกมีทันสมัยเช่นเดียวกันคำว่าทันสมัยคืออะไรครับ <coughs> แน่นอนถ้าเป็นการอ้างอิงนะครับวันนี้เราเขียนปี สองห้าหกแปด นะครับหรือสองพันยี่สิบห้าวันนี้ถ้าพวกเราเขียนหนังสือหรือตำรานะครับอย่างน้อยต้องมีอ้างอิงสองพันยี่สิบสี่นะหรือสองห้าหกเจ็ดมันต้องมีบ้างแล้ว นะหรือสองพันยี่สิบห้าหรือสองห้าหกแปดต้องมี อ้างอิงที่ทันสมัยบ้างแล้ว นะครับอันนั้นก็จะเป็นความโชว์ความทันสมัยรวมทั้ง แนวคิดทฤษฎีอะไรต่างๆที่มันใหม่ๆนะครับไม่ใช่แค่ปีใหม่อย่างเดียวแต่เอาทฤษฎีเก่าเนาะเอาแนวคิดใหม่ๆนะครับซึ่ง เอ ไอ เนี่ยก็น่าจะช่วยนะครับในการที่จะหาทฤษฎีใหม่ๆได้นะครับ เป้าหมายของเรานะครับวิธีการของเราเนี่ยแน่นอนเราจะเอา เอ ไอ มาช่วยในขั้นตอนต่างๆนะครับแต่ก่อนที่จะเอา เอ ไอ มาช่วยเนี่ย ผู้เขียนเนี่ย จะต้องมีความเข้าใจนะครับว่าองค์ประกอบต่างๆของตำราและหนังสือที่ดีเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นคือทำไมวันนี้เราถึงปูพื้นฐานกันให้เห็นความแตกต่างนะครับเอาละอยากให้ทุกท่านนะครับ เรียกว่า สนใจนะครับความแตกต่างรายละเอียดต่างๆเหล่านี้กันสักนิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่หลงทางและเป็นจุดตั้งต้นที่ดีนะครับ เอาละ มาดูตำราต่อนะครับผู้ขอกำหนดตำแหน่งจะต้องระบุวิชาที่เกี่ยวข้องในหลักสูตรที่ใช้ตำราเล่มที่เสนอ นะครับเพราะก็ต้องบอกว่าไอ้ตำราเล่มนี้จะใช้สอนวิชาอะไร โอเคไหมครับอันนี้แน่นอนในหนังสือจะไม่มีเงื่อนไขนี้นะครับ ผลงานที่เป็นตำราอ่าส่วนใหญ่เนี่ยจะพัฒนามาจากเอกสารประกอบการสอนนะครับในหลายๆท่านเมื่อก่อนเนี่ยก็จะ เริ่มมาสอนแรกๆก็จะทำเป็นเอกสารประกอบการสอนนะครับมี PowerPoint มีเนื้อหาโดยสังเขป นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยพัฒนาเป็นตำรานะครับ ก็อาจจะพัฒนาจากเอกสารประกอบการสอนก็ได้ ในปัจจุบันเนี่ยเอกสารประกอบการสอนเนี่ยผมเห็นหลักเกณฑ์ของหลายๆมหาวิทยาลัย นะครับเรียกว่ามันมันองค์ประกอบมันแทบจะเป็นตำราอยู่แล้วอะนะครับนะพัฒนาอีกเล็กน้อยก็เป็นตำราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะพิจารณาเขียนเป็นตำราเลยก็ได้นะครับนะ อ่ะสาระสำคัญอีกอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ ซึ่งผู้อ่านอาจเป็นบุคคลอื่นนะครับ ที่มิใช่ผู้เรียนในวิชานั้นแต่สามารถอ่านและทำความเข้าใจสาระของตำรานั้นได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องเข้าศึกษาในวิชานั้นนะครับตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่าผู้ที่ เป็นบุคคลทั่วไป นะครับไม่ได้ลงเรียนวิชานี้หรอกนะครับแต่พออ่านเล่มนี้แล้วเนี่ย เรียกว่าสามารถเข้าใจ นะครับไม่ต้องเข้าเรียนก็สามารถเข้าใจเสมือนเข้าเรียนเลย นะครับสามารถที่อ่านจบนะครับให้เรานึกถึงขออนุญาตเอ่ยถึงมสธนะมสธนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของเอกสารคำสอนนะหรือเรียกว่าตำราก็ได้นะครับตอนนี้เนี่ยถ้ามหาวิทยาลัยไหนนะครับยังไม่ได้มีไกด์ไลน์ว่าการเขียนตำราหรือเอกสารประกอบการสอนที่ดีเป็นอย่างไรผมยังแนะนำให้ดูของมสธนะครับนะเพราะเขาเป็นมืออาชีพในการเขียนเรียกว่าเอกสารประกอบการสอนหรือว่าตำรานะครับก็ยังเป็นถือว่าเป็น best practice อยู่นะครับขออนุญาตอ้างอิงนะครับก็ไปดูได้เพราะฉะนั้นเราสังเกตนะครับอย่างคนเรียนที่เรียนมสธเนี่ยนะครับคนทั่วไปสามารถอ่านแล้วเข้าใจได้นะครับการไปสอบเนี่ยเปรียบเสมือนแค่ไปไปเทียบว่าระดับความเข้าใจของเราเนี่ยอยู่ในเกรดอะไรนะเพียงพอที่จะผ่านนะเกณฑ์ขั้นต่ำแล้วหรือยังแค่นั้นเองแต่โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่เข้าใจเนื้อหานั้นได้โดยไม่ต้องเข้าศึกษาในวิชานั้น นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยให้เราลองนึกดูนะครับ เอ๊ะถ้าเกิดว่าคนที่อ่านหนังอ่านตำราของเรา ทำอย่างไรให้เขาเข้าใจในระดับนี้นะครับเพราะฉะนั้นตำราก็จะมีหลากหลายหลายอย่างนะครับเช่น จะต้องมี วัตถุประสงค์ ของเล่มนะของเนื้อหาวิชาวัตถุประสงค์ของบท นะครับมี pre-test post-test คำถามก่อนเรียนท้ายเรียนนะครับรวมทั้งจะต้องมีพวกเราสังเกตนะครับอาจจะต้องมีพวกกรณีศึกษานะครับมีรายละเอียดต่างๆที่ค่อนข้างเยอะเพื่อให้เขาเข้าใจ นะเพราะเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอคนเขียนหรือผู้ที่สอนวิชานั้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นให้เรานึกถึงโดยตรรกะนะครับด้วยแล้วก็รายละเอียดนะครับตามเงื่อนไขเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นนิยามของตำราโดยสังเขปมาดูหนังสือเพิ่มเติมมันสักเล็กน้อยนะครับ หนังสือไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นของวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับอ่าแต่ก็ จะมีนะครับบอกว่าเกิดจากการศึกษาค้นคว้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างรอบด้านอย่างลึกซึ้ง มีการวิเคราะห์สังเคราะห์คำนี้เราจะคุ้นเคยกันนะแล้วได้ยินบ่อยๆนะครับวิเคราะห์คือการจำแนกแจกแจงนะครับสังเคราะห์เป็นการบูรณาการนะประเด็นสักสองประเด็นเข้าด้วยกัน ใช่ไหมครับพยายามวิสังเคราะห์วิเคราะห์และสังเคราะห์เนี่ยนะครับเมื่อเราทำบ่อยๆเนี่ย มันจะช่วยในการหลีกเลี่ยงเรื่อง plagiarism ด้วย นะครับเพราะว่ามันเกิดจาก ความคิดนะครับของผู้เขียนเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้วิเคราะห์สังเคราะห์ครับจริงๆเนี่ยถ้ามันมีเนื้อหาที่เราเรียบเรียงมาแล้วนะครับการวิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ยบอกเลยว่าจริงไม่ได้ยากเกินไป นะครับเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันในตอนที่เราเรียนเรื่องการใช้ เอ ไอ ในการช่วยวิเคราะห์และสังเคราะห์ด้วยนะครับ ประกอบด้วยมโนทัศน์หลักที่เป็นแกนกลางและมโนทัศน์มโนทัศน์ย่อยนะครับอันนี้ก็สอดคล้องกัน มีความละเอียดลึกซึ้งใช้ภาษาที่เป็นมาตรฐานทางวิชาการ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นเล็กน้อยนะครับว่าภาษาที่เป็นวิชาการเนี่ย มันต้องประมาณไหนนะครับเพราะผมไปเจออย่างบางมหาวิทยาลัย นะครับก็สามารถใช้คำที่ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย นะครับเพราะหนังสือเนี่ยอาจจะเขียนเป็นเผยแพร่ทั่วไปนะครับเพราะถ้าเป็นวิชาการมากเนี่ย วิชาการจ๋าเลยเนี่ยนะจะไม่มีใครอ่านนะครับเพราะอย่างของยกตัวอย่างอย่างของธรรมศาสตร์ นะครับหลายๆเล่มที่ผมเจอก็ใช้ภาษาที่เรียกว่าค่อนข้างเหมาะสมกับผู้อ่าน นะครับเขาก็เป็นที่ยอมรับนะครับเพราะเราต้องดูด้วยว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยนะครับ หรือสถาบันที่เราขอตำแหน่งเนี่ยนะครับมีความยืดหยุ่นหรือว่ามีมีบรรทัดฐานนะครับเป็นอย่างไรก็ให้ปฏิบัติตามนั้นด้วยละกันนะครับเอาละ เขาบอกว่าให้ทัศนะของผู้เขียนที่เสริมสร้างปัญญาความคิดสร้างความแข็งแกร่ง นะครับ มีทัศนะของผู้เขียนนะสังเกตหนังสือเนี่ย จะค่อนข้างอนุญาตนะครับ โดยนัยยะนะครับอนุญาตให้เป็นไอเดียของผู้เขียนได้ค่อนข้างเยอะ ในขณะของตำราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นข้อความเป็นกลางๆนะผู้เขียนจะไม่ได้ฟันธงซะทีเดียวว่าจะต้องเป็นในรูปแบบใด นะครับแต่หนังสือเนี่ยจะมีนัยยะที่จะให้โอกาสในการเป็นทัศนะของผู้เขียนอย่างไรก็ตามทัศนะตัวนี้นะครับก็ต้องมีความระมัดระวังในการที่จะถ้าเกิดว่าอยากจะฟันธงไปทางทางใดทางหนึ่งนะครับ อยากให้เขียนในเชิงเปิดมากกว่านะครับแล้วทิ้งประเด็นไว้ให้ผู้เขียนให้ผู้อ่านนะได้พิจารณาเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับเนื้อหาหนังสือไม่จำเป็นต้องสอดคล้องหรือเป็นไปตามข้อกำหนดของหลักสูตรของวิชาใดวิชาหนึ่งในหลักสูตรไม่จำเป็นจะต้องใช้ในการเรียนการสอนในวิชาใดวิชาหนึ่ง ชัดเจนนะครับ เนื้อหาหนังสือมีความทันสมัย โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับของนิยามหนังสือกับตำรา มาดูรูปแบบนิดนึงครับ รูปแบบของ ตำราก่อนนะตำราบอกว่าก็มีคำนำสารบัญเนื้อเรื่องนะครับแน่นอนมีการอธิบายวิเคราะห์สรุปอ้างอิงบรรณานุกรมแล้วก็ตัว index นะครับหรือดัชนีค้นคำแล้วก็มีการอ้างอิง นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะมาตรฐานทั่วไป นะครับอาจจะใช้ข้อมูลแผนภาพตัวอย่างหรือกรณีศึกษาประกอบจนผู้อ่านสามารถทำความเข้าใจสาระสำคัญนั้นได้โดยเบ็ดเสร็จ อ่านะครับนะ ผู้อ่านสามารถทำความเข้าใจเนื้อหาสาระสำคัญนั้นได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับลองเขียนดูแล้วอาจจะลองทดสอบนะครับให้มีผู้อ่านแล้วก็ลองดูว่าเขาเข้าใจหรือเปล่านะเหมือนเป็นการเทสนะครับ นะอันนี้ก็ อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นรูปแบบที่ เข้าใจได้ง่าย นะครับเพราะรูปแบบของตำราก็จะ ทำให้อ่านง่ายเข้าใจง่ายครับอ่านปั๊บเข้าใจปุ๊บ นะครับมี pre-test post-test วัดด้วยอาจจะมีตัวอย่างมีเฉลยด้วยนะครับนะไปดูของตัว รูปแบบของหนังสือนิดนึงอ่าหนังสือก็จะมีรายละเอียดพอสมควร นะครับมีบอกว่า เหมือนเดิมเลยครับนะครับมีคำนำสารบัญเนื้อเรื่องวิเคราะห์สรุปอ้างอิงบรรณานุกรมดัชนีข้อความอันนี้เหมือนกันนะครับอาจจะมี ข้อมูลแผนภาพตัวอย่างหรือกรณีศึกษาประกอบก็ได้ นะครับก็ใส่ลงไปนะครับพวกนี้แผนภาพตัวอย่างกรณีศึกษาพวกนี้ก็อาจจะใช้แอปพลิเคชันหรือ เอ ไอ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่า สถาบันต่างๆนะครับยอมรับในการใช้ เอ ไอ ตัวใดนะทำอะไรได้บ้างนะครับก็ต้องดูนิดนึงเช่นใช้วาดภาพได้หรือเปล่าใช้วาดไดอะแกรมได้หรือเปล่า นะครับ แล้วก็อาจจะเขียนทั้งเล่มหรือว่าเขียนผู้เขียนหลายคนก็ได้นะครับมาดูด้านล่างครับ นะจำนวนบทที่หลายๆท่านมักจะท่องขึ้นใจนะว่าห้าบทแปดสิบหน้า นะครับมาจากเกณฑ์ตรงนี้ครับนะครับนะจำนวนบทที่จะใช้เป็นหนังสือเนี่ยจะต้องมี นะครับห้าบทและมีจำนวนหน้ารวมกันแล้วไม่น้อยกว่าแปดสิบหน้านะครับ เป็นจำนวนหน้ารวมกันเนี่ยจริงๆถ้าเพื่อความชัวร์นะผมให้เป็นคอนเทนต์นะอย่าไปนับหน้าย่อยหน้าสารบัญหน้า อ้างอิงนะครับพวกนั้นเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นควรจะเอาสักคอนเทนต์ตั้งแต่หน้าแรกของบทที่หนึ่งไปจนถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยถ้าให้ดีนะฮะแปดสิบหน้า นะครับเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ห้าบทอ่าจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับ โอเคไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแต่ตรงตำราไม่ได้บอกนะว่าจะต้องมีห้าบทแปดสิบหน้า นะครับอันนี้ก็มีความแตกต่างกัน เอาละเราไปนิยามแล้วรูปแบบแล้วนะครับมาดูอีกสองหัวข้อที่เหลือครับการเผยแพร่ การเผยแพร่จะคล้ายๆกันนะครับอ่า นะครับตำราบอกว่าเผยแพร่ด้วยวิธีการตีพิมพ์ นะครับอ่าแน่นอนครับด้านบนนิดนึงก่อนนะครับจะต้องมีการประเมินโดยผู้ส่งหรือว่า peer นะครับบางมหาวิทยาลัยก็จะมี peer ของตัวเอง นะครับบางมหาวิทยาลัยไม่มีก็อาจจะใช้ peer ภายนอกนะครับอาจจะลองปรึกษาสำนักพิมพ์ใหญ่ๆนะครับซึ่งก็อาจจะมี peer นะครับทั้งนี้ก็ต้องปฏิบัติไปตามเงื่อนไขของ มหาวิทยาลัยนั้นๆนะครับโดยหลักๆครับเผยแพร่ด้วยการตีพิมพ์อ่านี่เป็นวิธีแบบเดิมนะครับการตีพิมพ์เนี่ย นะครับ ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าตีพิมพ์เป็นเล่มปกติเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากรูปแบบพฤติกรรมการอ่าน ของผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ชอบเป็นเล่มนะแต่บางคนก็จะยังชอบอยู่หรือนักศึกษาเองเนี่ยนะครับบางครั้งเองเนี่ยเราอย่างเอกสารที่เราปริ้นให้นะครับสำเนาให้เนี่ยบางทีนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่ชอบไม่ชอบอ่านแล้วนะขอเป็นไฟล์มากกว่านะครับเพราะวิธีตีพิมพ์เนี่ยก็ต้องดูนิดหนึ่งว่า เราจะตีพิมพ์จริงหรือเปล่าเพราะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง นะครับนะตีพิมพ์ทีนึงอาจจะต้องเป็นหลัก สองพัน สามพัน เล่มนะครับนะเพราะยิ่งตีพิมพ์เยอะเนี่ยราคาจะยิ่งถูกนะ หนึ่งพัน เล่มก็ได้ครับแต่ราคาค่อนข้างแพง นะครับนะรวมทั้งจะต้องดูว่าจะส่ง ไปขายที่ใด นะครับนะอย่างอย่างสำนักพิมพ์หรือว่า ร้านหนังสือใหญ่ๆนะครับเขาต้องการทีละหลายๆเล่มหลายร้อยเล่มก็มีนะครับ การตีพิมพ์อีกวิธีหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับในปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า print on demand นะ print on demand คืออะไรครับ ก็คือตีพิมพ์ในจำนวนที่ไม่ต้องเยอะก็ได้ นะครับเราอาจจะเปิด pre order นะครับหรือไม่ pre order ก็แล้วแต่ตีพิมพ์ทีละหนึ่งร้อยเล่มนะครับยี่สิบเล่มสิบเล่มหรือเล่มเดียวก็ได้ครับเขาเรียก print on demand นะครับคุณภาพเนี่ยเหมือนหนังสือตีพิมพ์เข้าโรงพิมพ์เลย นะครับนะเรียกว่าไม่เหมือนกับหนังสือที่เราไปถ่ายร้านเอกสารเนาะนะอันนี้มีการเข้าปกนะครับคุณภาพหนังสือเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับการตีพิมพ์เข้าโรงพิมพ์ทุกประการ นะครับแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่เยอะมากครับ นะครับเราก็บวกไปในค่าหนังสือหรือตำราไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีในการ save ต้นทุน นะครับก็คือวิธีแรกนะครับเผยแพร่โดยการตีพิมพ์เหมือนกันเลยนะครับกับหนังสือ วิธีที่สองครับเผยแพร่โดยสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับเช่นเผยแพร่ในรูป ซี ดี รอม นะครับเช่นเดียวกันนะกับหนังสือ ปัจจุบันผมไม่แน่ใจนะ ซี ดี รอม อาจจะไม่มีแล้วนะนี่อาจจะเป็น wording เก่านะครับเข้าใจว่าเกณฑ์คราวหน้าจะอาจจะต้องตัดตัวนี้ออกไปนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาครับตำราเนี่ยเพิ่มเรื่องตีพิมพ์เผยแพร่โดยใช้ e-learning หรือ online learning ก็ได้ครับอาจจะมีระบบ แอล เอ็ม เอส นะครับ Learning Management System นะครับหลายๆค่ายก็ใช้ได้หรือเป็น e-learning ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เผยแพร่ได้นะครับหรืออยู่ใน YouTube นะครับที่เป็น เฉพาะผู้ที่มี ตัว ที่เป็น private นะครับหรือจะเป็น public ก็แล้วแต่ครับก็มีหลากหลายวิธีนะในยุคปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะทำเป็น online learning หรือ online learning หรือ e-learning ได้นะครับอันนี้ e-learning กับ online learning เนี่ยมีเฉพาะตำรานะ นะครับนะในของหนังสือไม่มี อีกวิธีหนึ่งครับวิธีที่สามเหมือนกันเลยทั้งตำราและหนังสือคือทำเป็น e-book อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีที่แนะนำเลย นะครับ อาจจะตีพิมพ์เป็นเล่มด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ e-book ด้วยก็ได้หรือ e-book อย่างเดียวก็ได้อันนี้เป็นวิธี save ต้นทุนที่ดีมากนะครับแต่การเผยแพร่เป็น e-book เนี่ยจะต้องผ่านสำนักพิมพ์ที่เป็นที่ยอมรับ อ่านะครับนะสำนักพิมพ์ใหญ่ๆหรือจะมาที่ เซเว่น ดี ก็ได้นะครับนะที่เป็นที่ยอมรับนะผ่าน e-book นะครับก็ อัปโหลดขึ้นไปนะครับให้สำนักพิมพ์อัปโหลดขึ้นไปขายแล้วอาจจะขายบน Amazon ด้วยก็ได้นะครับก็เผยแพร่ขายได้ทั่วโลกนะแปลเป็นภาษาอังกฤษขายได้ทั่วโลกด้วยก็ได้นะครับโอเคแล้วแต่โดยหลักเนี่ยเขาบอกการเผยแพร่เนี่ยควรจะต้อง เป็นไปอย่างกว้างขวางมากกว่าที่ใช้ในการเรียนวิชาสอนวิชานั้นๆเท่านั้น นะครับนะเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเอ๊ะถ้าเราสอนวิชานี้เราก็ทำเอกสารให้เด็กเฉพาะที่เรียนวิชานี้เท่านั้น ถ้าแค่นี้เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นแค่ เอกสารบอกการสอนไปนะครับควรจะ เผยแพร่นะครับให้นักศึกษามหาวิทยาลัยอื่นๆหรือสาขาอื่นๆนะครับเรียนได้ด้วยก็จะยิ่งดีเมื่อก่อนเนี่ยจำนวนพิมพ์นะครับก็จะเป็นดัชนีที่สำคัญที่จะประเมินว่าหนังสือหรือตำราเล่มนั้นนะครับน่าจะมี value มากน้อยแค่ไหนนะครับในเชิงของผู้ส่งเองแน่นอนถ้าตีพิมพ์เป็นครั้งที่เจ็ดครั้งที่สิบ โอ้โหก็อาจจะหมายความว่าเป็นที่นิยมเป็นที่ยอมรับ นะครับนะในปัจจุบันถ้าเราไม่ได้ตีพิมพ์แบบนั้นก็ยังโชคดีนะครับเกณฑ์นี้บอกว่าอาจจะใช้ดัชนีอื่นวัดความกว้างขวางในการเผยแพร่ก็ได้ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างหนังสือของผมเองเนี่ยก็ส่งให้ห้องสมุดต่างๆเราอาจจะนับจากจำนวนการดาวน์โหลด ก็ได้นะครับอย่างหนังสือผมมีอยู่เล่มหนึ่งดาวน์โหลดเป็นแสนครั้งแล้ว นะครับนะเคล็ดลับนะผมยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะให้ ถ้าเป็นแบบฟรีนะครับก็ส่งให้ห้องสมุดต่างๆนะทั่วประเทศครับ นะชื่อเราก็จะปรากฏอยู่อย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็การดาวน์โหลดก็จะมากขึ้นโอเคไหมครับหรือจะการดาวน์โหลดที่เป็นแบบ เสียเงินนะครับก็ได้ก็มีรูปแบบอื่นๆ โอเคไหมครับอ่ะอันนี้ก็ เป็นการเผยแพร่นะครับนะก็มีทั้งหมดอยู่สามวิธีนะครับนะตีพิมพ์เผยแพร่แบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นอีบุ๊ก นะครับเอาละมาสุดท้ายครับ นะหัวข้อสุดท้ายของเรา มาดูลักษณะคุณภาพนะครับอันนี้สำคัญนะครับ นะก็คือการประเมินคุณภาพ นะครับหรือในเกณฑ์กพเรียกว่าลักษณะคุณภาพเห็นไหมครับเอาละเรามาดูกันดีๆนิดนึง ลักษณะคุณภาพนะครับจะคล้ายๆกันครับผมมาให้ดูตำราก่อน นะครับมาไม่แตกต่างกันมากลักษณะคุณภาพเนี่ยตามประกาศของกพอเนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็นสามเกรดครับก็คือระดับ B ระดับ A แล้วก็ A บวก นะครับ B คืออะไรครับ B คืออ่าจริงๆในเกณฑ์เนี่ยถ้าเราไปดูนะครับ B เนี่ยให้เข้าใจง่ายๆคือเป็นระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ นะครับ A คือระดับรองศาสตราจารย์นะ A บวกเป็นระดับศาสตราจารย์ให้เข้าใจง่ายๆแบบนั้นนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเช่นระดับ A สองเล่มอ่ะก็เทียบเท่ากับ A บวกหนึ่งเล่มโอเคไหมครับแต่ผมพูดให้เข้าใจง่ายๆนะเป็น อ่า แบบ ไม่เป็นทางการนะครับว่า B นี่คือระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับก็มีเนื้อหาถูกต่างๆครบถ้วนตามรูปแบบตามเงื่อนไขด้านบนนะก็ผ่านระดับ B แล้วจริงๆ B B เนี่ยไม่ยากนะครับนะให้มันองค์ประกอบต่างๆให้ถูกต้องทันสมัยโอเคไหมครับส่วน A อ่าหรือระดับรองศาสตราจารย์เนาะ มีการวิเคราะห์เราเห็นไหมครับจะเริ่มมีคำนี้เนาะเช่นเดียวกันครับขวามือเนี่ยวิเคราะห์ นะครับมีการสอดแทรกความคิดริเริ่ม อ่านะครับนำไปอ้างอิงใช้ อย่างกว้างขวางในระดับชาติหรือนานาชาติได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น keyword คืออะไรครับวิเคราะห์ นะครับความคิดริเริ่ม โอเคไหมครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับ ชาติและนานาชาติ โอเคไหมฮะ ระดับ A บวกครับมาดูนะครับ A บวกเขาบอกว่าแน่นอนต้องผ่านระดับ B และ A นะต้องมีองค์ประกอบครบแล้วก็ต้องมีอะไรครับไฮไลท์ไว้ดอกจันห้าดวงเลยครับ ต้องมีการสังเคราะห์ นะครับแล้วก็ต้องมีพวก new body of knowledge โอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงครับถ้าหนังสือหรือตำราของเราเช่นเดียวกันเลยนะครับนะผมขออนุญาตพูดไป ใช้เกณฑ์เดียวกันเลยนะ นะครับทั้งตำราและหนังสือถ้า เราไม่มีการสังเคราะห์หรือมีการสังเคราะห์ที่น้อย แล้วก็ไม่มี new body of knowledge เราก็ไม่มีสิทธิ์ได้ระดับ A บวก นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคาดหวังว่าเอ๊ะโอ้มันจะได้รับการประเมินในระดับ A บวกนะครับแต่ถ้าอยากจะมีอยากจะได้ระดับ A บวกก็ต้องมีสิ่งนี้ครับสังเคราะห์เยอะๆสร้างองค์ความรู้ใหม่ นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าในปัจจุบันนี้ในอดีตนะมันเป็นเรื่องยากแต่ในปัจจุบันนี้ เอ่อจากจะใช้คำว่าง่ายนะครับเอาเป็นการใช้คำว่าไม่เกินเหลือบ่ากว่าแรง นะครับที่เราจะเขียนได้อย่างไม่ยากเย็น นะครับเพราะว่า เอ ไอ มีบทบาทมากนะครับที่จะไกด์ให้เรานะครับอย่าลืมนะครับ เอ ไอ ในยุคปัจจุบันยังเป็นแค่ผู้ช่วย นะครับเราเพียงขอเสนอไอขอไอเดีย นะครับแล้วยังมาเขียนเรียบเรียงเองด้วยภาษาของเราเองทุกประการ นะครับเราจะปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สากลทุกประการแต่เป็นเรียนรูปแบบในการหาข้อมูลในปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมอยากกระตุ้นให้ทุกท่านนะครับลองเขียนในระดับ ศาสตราจารย์หรือระดับ A บวก ลองเขียนดูก่อนครับนะครับนะเพราะว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่า แต่ละท่านนะครับมี passion ที่อยากจะได้ตำแหน่งศาสตราจารย์เนาะระดับสูงสุดในระดับแบบนี้ยังไงเราก็ต้องเขียนระดับ A บวกอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเราลองฝึกเขียน ในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งเราจะขอผอสหรือรอสก็ตามก็ไม่มีใครห้ามที่เราจะเขียนระดับ A บวก นะครับเพราะฉะนั้นลองเขียนดูนะครับมันมันไม่ได้ยากไปกว่าเมื่อก่อนนะมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเพราะเนื่องจากมี เอ ไอ นะครับรวมทั้งข้อสองครับมีการกระตุ้นความคิดให้ค้นคว้าอย่างต่อเนื่อง นะครับอาจจะเขียนเป็นในเชิง coaching นะครับถามไปตอบไป นะมี pre-test post-test มีคำถามมีคำทิ้งท้าย นะครับไว้เยอะๆนิดหนึ่งกระตุ้นให้เกิดติดการติดตามค้นคว้าอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมอันนี้เป็นลักษณะคุณภาพนะครับ เอ่อ เอ ไอ ก็จะมาช่วยตรงไหนครับช่วยในแต่ละเรื่องต่างๆพวกนี้นะครับมีบทบาทช่วยเรารวมทั้งสามารถประเมิน นะครับเดี๋ยวถ้าติดตามไปเรื่อยๆนะครับเราจะให้ เอ ไอ ประเมินว่า ตำราและหนังสือของเราเนี่ยอยู่ในระดับ B A หรือ A บวก แล้วหรือยังนะครับตอนนี้เขาสามารถทำได้ ขนาดนั้นนะครับเอาละเราย้อนมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับทั้งหมดนะครับ เป็นความแตกต่างระหว่างหนังสือหรือตำรานะครับอยากให้ทุกท่านอ่านประกาศของกพอ.นิดนึงเพราะว่าอะไรครับ ประกาศตัวนี้เป็นเกณฑ์มีเกณฑ์อยู่นะครับแล้วผู้ทรงคุณวุฒิก็จะใช้ประกาศนี้ในการที่จะทำเป็น checklist นะครับนะสถาบันอาจจะเป็น checklist ให้ผู้ทรงผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ดูพิจารณาว่ามันมีองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ครบถ้วนแล้วหรือยังไม่อยากให้พลาดนะครับในประเด็นง่ายๆเช่นมีการวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับข้อมูลมีความทันสมัยแล้วหรือยังอะไรพวกนี้ นะครับในเกณฑ์อาจจะเป็นกว้างๆนะแต่ใน checklist ผู้ทรงเนี่ยจะมีรายละเอียดเพราะฉะนั้น อยากให้มันผ่านแต่ละประเด็นนะอยากให้ไปอย่าให้ไปติดขัดอย่าให้ไปสร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้อ่านหรือผู้ทรง นะครับให้มันมีให้ครบถ้วน นะครับนะแล้วก็ มองในเชิงคุณภาพให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเองประกาศกพอก็จะจำแนกความนิยามนะครับ ของความแตกต่างระหว่างตำราหนังสือรูปแบบการเผยแพร่และลักษณะคุณภาพนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งลงหลักปักฐานอ่านเกณฑ์เหล่านี้แล้วก็เขียนให้ตรง กับหลักเกณฑ์เพื่อให้ได้งานที่นอกจากจะมีคุณภาพดีนะครับช่วยเหลือผู้อ่านช่วยเหลือนักศึกษานะครับให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ได้ความรู้ที่ครบถ้วนแล้วก็ยังอาจจะช่วยให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในการขอตำแหน่งทางวิชาการเรียกว่ามีความสมบูรณ์ในทุกๆมิตินะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วก็อาจจะเขียนทั้งตำราและหนังสือไปนะครับนะหลายๆเล่มเลยก็ได้ครับนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเขียนตำราและก็หนังสือครับ